ครับไส้ใหญ่หมูครับ มื้อนี้สิมาหมักครับ หมักย่างครับ ครับเครื่องหมักครับ นมสดครับ ตาลปี๊บครับ ซอส ฝาเขียวครับ น้ำมันหอยครับอันนี้กระเทียมครับพริกไทยครับน้ำตาลครับ ผงนัวครับ เกลือ รสดีครับ ครับเพื่อความเร็วครับ กระเทียมครับเราสิใส่โถปั่นเลยครับ ครับพริกไทยครับ อันนี้น้ำตาลทรายครับ ครับเกลือครับ อันนี้ผงนัวครับ น้ำมันหอยครับ ใส่ลงไป ซอสครับฝาเขียวครับใส่ลงไป รสดีครับ อันนี้ นมสดครับ ใส่ลงไปครับ ตามด้วยน้ำตาลครับ อันนี้น้ำตาลปี๊บด้วยครับ ครับหลังจากใส่เครื่องครบแล้วครับเฮาสิไปปั่นครับ ครับหลังจากใส่เครื่องครบเฮาสิมาปั่นครับ อันนี้เครื่องปั่นนะครับเพื่อความเร็วครับ ครับปั่นให้ละเอียดนะครับ บาดเฮาสิมาหมักครับ ครับอันนี้สิเป็นไส้ใหญ่ที่เขาเตรียมไว้แล้วครับหรือว่าล้างไว้เรียบร้อยแล้วครับ ครับ เทลงไปครับอันนี้ใส่สิบโลนะครับ ครับหลังจาก เทน้ำหมักเขาติมาข้นครับ คลุกเข้าให้เข้ากันครับ สิมักทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับจังสิไปย่างครับ ครับหลังจากหมักแล้วก็สิได้ไส้ใหญ่หน้าตาประมาณนี้ครับ ครับ บัดนี้เราสิเอาถุงพลาสติกครอบไว้ครับ ครับครอบไว้เลยครับ ถุงใหญ่ๆครับ บัดนี้สินำไปแช่น้ำแข็งเลยครับ เพราะว่า ให้ไส้นี่เข้าเครื่องแล้วครับจังสิไปหมัก ครับเดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการย่างครับ ครับหลังจากหมักใส่ได้สัก อันนี้สองชั่วโมงแล้วครับ เอาสีมาติดเตาครับ ถ่านครับ ลงไปเลยครับ เทลงเป็นสอบเลยครับ ครับหลังจากเทถ่านแล้วครับสิมาเลี้ยงครับ เลี้ยงให้ถ่านนี่ อยู่จุดเดียวก่อนครับ ครับเลี้ยงสูงไว้ก่อนครับ เวลา ติดเตาครับไฟก็สิได้ติดถ่านเสมอครับ ถ้าเราวางเต็มเตาครับเวลาเราติดเตาหรือว่าติดไฟเข้าไปครับ ถ่านที่ติดซ่าครับ เราต้องเลี้ยงกันสูงๆสิครับถ่านครับ ครับหลังจากใส่ถ่านแล้วครับบาดนี้เราสิมาติดเตาครับ ใส่หัวแก๊สครับเป่าเลยครับ เพื่อความไวครับ ต้องการให้ไฟติดหม้องใดครับ ยกหัวแก๊สไปได้เลยครับ ติดด้านล่างลงไปครับ ครับเมื่อกี้นี่ติดอีกด้านหนึ่งครับเราสิมากลับติดทั้งสองข้างครับ เพื่อความไวหรือว่าให้ถ่านติดเร็วครับ การให้ถ่านติดเร็วหรือว่าไวครับ ครับ หลังจากถ่านติดได้เต็มที่แล้วครับก็สิมาเคาะครับหรือว่าเกลี่ยถ่านครับ ถ้าย่างไปตั้งแผ่นนี่บ่ได้ครับเพราะว่าเฮ็ดให้หมูไหม้ครับ เราต้องมาทุบถ่านลงอีกครับ ครับหลังจาก ทุบถ่านหรือว่าเกียร์ถ่านแล้วครับ ตะแกรงครับ ทีนี้หมองล็อกด้วยครับด้านหน้าครับสิเป็นหมองล็อกตะแกรงครับ บาดเท้าเจียวใส่ขึ้นครับ ครับหลังจากเข้า เตรียมถ่านครับ หรือว่าติดเตาครับเรียบร้อยครับกสิประมาณนี้ครับใส่ครับเอาใส่ขึ้นครับ ครับใส้ใหญ่หมูย่างครับ ใส่ไฟบ่ต้องแห้งหลายครับ ประมาณนี้ครับ ครับ ใส่ใหญ่ครับ เอาขึ้นแล้วก็ต้องเฝ้ากลับด้วยครับอย่าเฝ้าให้ได้ไหมครับ ครับไล่กลับไปเรื่อยๆครับ ครับแป๊บเดียวครับเริ่ม ที่สุกแล้วครับเพราะว่าไส้นี่บางครับ ย่างใส่ค่อนข้าง สิบ่มีควันปานใดครับเพราะว่า ใส่สิบ่มีน้ำมันนะครับ ครับ อันนี้กลับแล้วนะครับ นะครับโอ้สีเหลืองครับ อันนี้รอบแรกครับ นะครับใส่แป๊บเดียวครับ ครับ อันนี้รอบแรกครับนะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักครับใส่นี่ย่างบ่โดนนี่ครับ แต่ว่าบ่ต้องใส่ไฟแห้งครับเพราะว่าสิไหม้ก่อนสุกครับไส้ใหญ่ครับ ครับ อันนี้ครับรอบที่สองครับ ครับกลับไปเรื่อยๆครับ นะครับแป๊บเดียวครับ ใส่ที่สุกเร็วครับ ไหม้เร็วสุกเร็วครับเราต้องค่อยกลับอยู่เรื่อยเด้อครับ ครับส่วนที่อยู่หม่อง ไฟแห้งครับ กะสิไหม้เร็วครับ ครับ ค่อยเช็คทุกเส้นแล้วก็เช็คอยู่ตลอดเด้ครับย่างใส่ครับ ครับกลับไปเรื่อยๆครับ ครับอันนี้เริ่มแล้วครับเริ่มที่ใส่ได้แล้วครับเหลืองครับ ถ้าขืนเอาไว้ต่อไปครับ ครับถึงว่าใส่ครับย่างไฟแห้งบ่ได้ครับกะสิประมาณนี้ครับ ขนาดนี้ไฟบ่แห้งเลยครับ แป๊บเดียวครับเริ่มเหลืองแล้วครับ ครับ กะละมังใส่ครับอันที่สุกครับต้องค่อยเช็คอยู่เลยครับ ถ้าเอาไว้คือใหม่ครับ ครับอันนี้สุกแล้วครับเรื่องเหลืองครับ ครับสุกแล้วครับ ทยอยออกครับ ครับ เผลอแป๊บเดียวก็ได้เด้ครับใส่ครับ ค่อนข้างสิย่าง ง่ายแต่ว่าไหม้เร็วครับ สิย่างบ่โดนคือย่างพวกหูพวกหน้ากากครับ ครับส่วนที่สุกต้องเอาออกครับ ช่วงใกล้ที่สุกครับต้องขยันกลับอยู่เรื่อยๆครับสั้นใหม่ครับ ครับเบิ่งไกลๆอีกรอบครับไส้ใหญ่หมูย่างครับอันนี้สุกแล้วครับ นะครับเหลืองๆครับ ครับอันนี้สุกแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ครับผมรัดผ้าเบิงวิธีหมักใส่ย่างใส่ครับ ขายคลองถมครับตลาดนัดคลองถมสุรินทร์ครับมั้งครับอันนี้ด้านหลังเลยครับ อันนี้เตาย่างครับ ครับผม สวัสดีครับ